เวลาผมทำพวกงานมิวสิกวิดีโอหรือว่าพวกเราที่ทำคอนเทนต์ที่ต้องใช้ความรู้เรื่องภาพยนตร์ในการถ่ายทำการจัดแสงเป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆ การจัดแสงไม่ใช่แค่จัดให้มันสว่าง แต่มันหมายถึงการสร้างสัดส่วนแสง การสร้างลักษณะของแสง แม้กระทั่งการสร้างรูปทรงของแสง หรือการใช้สีแทนสัญลักษณ์ แทนอารมณ์ เพื่อที่จะอุ้ม visual ของงานไว้ได้ มันเลยมีความสำคัญมากที่อุปกรณ์ไฟของเราเนี่ยมันต้องมีความ accurate หรือว่าความถูกต้องของแสงและสี รวมไปถึงกำลังของไฟที่สามารถจะทำให้เราสร้างสัดส่วนแสงที่น่าสนใจได้ หรือว่ามีความเป็น cinematic มากขึ้นนะครับ วันนี้ผมมาถ่ายมิวสิกวิดีโอได้ลองไฟใหม่จากทาง Amaran เป็นไฟ amaran Ray Series amaran สามหกศูนย์ ซี ที่อัปเกรดมาจากโมเดลที่ประสบความสำเร็จของทาง Amaran ก็คือ สามร้อย ซี นะครับ สิ่งที่เห็นตอน unbox ออกมาก็คือเราจะได้ body ของตัว amaran Ray สามหกศูนย์ ซี มี reflector ดีไซน์ใหม่ตัวหนึ่ง แล้วก็สายเคเบิลเดี่ยวๆ หนึ่งสาย ในรุ่นนี้มีการอัปเกรดขึ้นมาก็คือเราไม่มี brick หรือว่าตัวที่เป็นอะแดปเตอร์ก้อนใหญ่ๆแล้วนะครับ ก็จะเป็น Single Cable เอ ซี หนึ่งเส้นทำให้มีความสะดวกในการใช้งานมากขึ้นครับ ที่อัปเกรดขึ้นมาก็คือ Engine ของ ซี โอ บี ที่ใช้สำหรับ สามร้อย ซี จะเป็น อาร์ จี บี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ส่วนของไฟ amaran Ray Series จะเป็น Omni Color ซึ่งจะเป็น อาร์ จี บี Indigo แล้วก็บวกกับ Soft Light นะฮะ สิ่งที่ได้มาก็คือเราได้สเปกตรัมของแสงที่เต็มขึ้น มีความสมจริงเหมือนที่ตาเห็นมากขึ้น เราได้ skin tone ที่มีมิติมากขึ้น Color Separation ที่ดีขึ้นนั่นเองครับ จากที่ได้ลองใช้ในการถ่ายมิวสิกวิดีโอวันนี้ผมสังเกตว่าเราได้ skin tone ที่ดูมีมิติมากขึ้นจริงๆ เมื่อเทียบกันกับไฟรุ่นเดิมที่เป็น สามร้อย ซี นะฮะ รวมถึงกำลังของไฟ amaran Ray สามหกศูนย์ ซี ตัวนี้ให้กำลังที่สูงกว่า สามร้อย ซี ขึ้นมาอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเราสามารถใช้มันในสตูดิโอสร้างสัดส่วนแสงที่มีcontrast มากขึ้นได้นั่นเองครับ ฟีเจอร์ที่น่าสนใจมาก ๆ ตัวหนึ่งก็คือ floating knob เวลาเราปรับค่าถ้าเราหมุนมันเนี่ยมันจะหมุนอิสระด้วยมอเตอร์ภายใน เราสามารถหยุดมันได้และสามารถปรับละเอียดได้เหมือนกันนะครับทำให้การตั้งค่าต่างๆของไฟเนี่ยสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากขึ้นมากๆครับ ไฟ amaran Ray Series มีฟีเจอร์ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือสามารถเชื่อมต่อกับมือถือผ่าน เอ็น เอฟ ซี ได้ใช้แอป Amaran ในการ control ไฟที่เพิ่มเข้ามาได้ครับ ตัว amaran Ray สามหกศูนย์ ซี เนี่ยก็มี ดี เอ็ม เอ็กซ์ port support กับ ดี เอ็ม เอ็กซ์ dongle ที่เป็น ยู เอส บี ซี นะครับ ไฟ amaran Ray Series ที่เปิดตัววันนี้จะมีทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ก็คือ หกสิบ ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ ซี สามร้อยหกสิบ ซี แล้วก็ หกร้อยหกสิบ ซี ครับ ที่สำหรับไฟ amaran Ray สามหกศูนย์ ซี เปิดราคามาที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท คนที่สนใจไฟ amaran Ray Series สามารถเข้าไปดูรายละเอียดตามลิงก์ที่ให้ไว้นะครับ ผู้ที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับอุปกรณ์การถ่ายทำมิวสิกวิดีโอโฆษณาคอนเทนต์สามารถกดติดตามกันไว้ได้ แล้วผมจะมาเล่าให้ฟังในครั้งหน้าใน Gadget Talk ครับ